ชอบพูดกันว่าอาร์เนอร์นั้นอาจจะดูเหมือนดื้อในเรื่องของลูกรักหรืออะไรต่างๆ คือเราต้องมองกันอย่างนี้ก่อนนะ ไม่ว่าเราจะอยู่ในองค์กรไหน อย่างพี่ทำงานก็จะต้องมีแบบ เราก็รู้แหละว่า เออเฮ้ยทศถนัดงานนี้นะ แม่ตัดต่อไว้ใจได้ แนนทำในส่วนของหลังบ้าน report ต่างๆ ทุกคนจะมี role ที่ผู้จัดการทีมหรือโค้ชเนี่ยค่อนข้างจะไว้ใจอยู่แล้ว เป็นสิ่งที่ที่ต้องยอมรับกันก่อนว่ามันเป็นเรื่องปกติทั่วโลกในในทุกองค์กรในทุกทีม แต่ว่าในมุมที่มันตอบคำถามไม่ได้เลยเนี่ยก็คือว่าอย่างเอคิติเก้ซึ่งเล่นดีกับทีมมาตลอดกลับไม่ได้ลงสนามอีกแล้ว เหมือนก่อนหน้านี้ที่อิซักมาแล้วก็อิซักก็แซงลงไปทำให้พัฒนาการของเอกี้กับทีมเนี่ยมันหยุดลงไปทำให้ทีมที่กำลังอาจจะมีโมเมนตัมดีเนี่ยก็หยุดลงไปด้วย ขณะที่อิซักไปกับสวีเดนเนี่ยก็เล่นเพียงแค่ครึ่งชั่วโมงเท่านั้นจากสองนัดก็คือไม่ได้ไม่ได้มีความพร้อมที่จะลงมาเป็นตัวจริงอยู่แล้ว ส่วนที่สองก็คืออย่างเคอร์เคสอย่างเงี้ยก็ก่อนหน้านี้ในช่วงสามเกมหลังโรเบิร์ตสันก็กลับเข้ามาแล้วคือเคอร์เคสเนี่ยเห็นได้ชัดแล้วว่ายังอาจจะต้องปรับตัวอยู่แล้วในช่วง FIFA Day ก็คือทุกคนรู้ว่าฮังการีก็ตกรอบสภาพจิตใจกับทีมชาติมาก็ไม่ดีผลงานกับทีมเคอร์เคสก็ไม่ดีแต่โรเบิร์ตสันกัปตันทีมชาติสกอตแลนด์พาสกอตแลนด์ไปบอลโลกกับลิเวอร์พูลก็ดีแต่กลับเป็นตัวสำรองอันนี้อันนี้มันมันไม่สามารถจะตอบโจทย์สังคมได้เลยอาจจะรวมไปถึงโคนาเต้ด้วยเช่นเดียวกันที่พลาดทุกนัดพลาดน้อยพลาดมากพลาดแล้วมีผลเยอะหรือน้อยแค่ไหนก็แล้วแต่ก็ยังได้เล่นอีกทั้งทั้งที่โจโกเมสซึ่งก็เล่นได้ทุกตำแหน่งอยู่แล้วในกองหลังเซนเตอร์แบ็คขวาแบ็คซ้ายปีคอปสุดท้ายก็เล่นทุกตำแหน่งอยู่แล้วกลับไม่ได้รับโอกาสผมว่าไอ้จุดนี้เป็นจุดที่จะเรียกว่าดื้อหรือว่ามั่นใจในนักเตะที่รักไปแล้วหรือว่าตามราคาอันนี้ผมว่ามันมีผลอย่างแรงโดยเฉพาะในเกมนี้แต่ว่าเราต้องวกกลับไปก่อนว่าในครึ่งชั่วโมงแรกเนี่ยลิเวอร์พูลไม่ได้เสียหายเลยนะครับไม่ว่าจะจะจัดตัวแบบที่บอกหรือว่าจะเล่นในรูปแบบไหนรวมไปถึงโซโบซึ่งเล่นแบ็คขวาด้วยไม่ได้เสียหายเลยเพียงแต่ว่ามันเสียหายตอนที่บุกทีนึงแล้วก็เสียประตูสุดท้ายก็อย่างที่เราบอกเรื่อง mentality ก็มามากกว่า